เอาเวลานี้นะ เออเวลานี้ ถ้าเราจะพิ วิเคราะห์ แบรนด์ต่างๆบริษัทต่างๆวิเคราะห์ช่วงนี้ มีความอึดพอไหม เออจริงๆนะ สามารถประคองตัวเองแบบยอดขายไม่ตกนะ <laughs> ยอดขายไม่ตกนะ ประคองอาจจะปีที่แล้วอาจจะ สามพัน หรือ สี่พัน ล้านหรือ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งร้อย ล้านแล้วแต่แบรนด์ที่ท่านถืออยู่ ท่านสามารถประคองนะไม่ตกนะเก่งมากเลยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงอึดมากอึดมากทุกแบรนด์จะเจอปัญหา ถาถมจะเริ่มเข้ามาแล้วไม่จะเป็นวิกฤตทางการเงินเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ เหมือนอะไรผมบอกว่า S curve อะสำคัญ S curve มันจะไม่เป็น S curve แล้วแหละสังเกตมันมันจะเป็น S มันจะขึ้นไม่ขึ้นละเพราะว่าผมตั้งแต่ปีหกสองโควิด สิบเก้า น่ะ จำได้ไหม โควิด สิบเก้า ตั้งปีหกสองนะ แล้วผมก็บอกว่าผมจะทำกราฟขึ้นมาเป็น S curve ไง แล้วมันจะไป ทรงตัวที่ปีหกปีเจ็ดสอง หกสองไปเจ็ดสองระยะสิบปีแต่โควิด สิบเก้า ปีหกสอง และปีเจ็ดสองไม่รู้ว่าจะมีวิกฤตอะไร แต่ปรากฏว่า ช่วงระหว่างสิบปีเนี่ยปีหกหกตอนเนี้ย เกิดวิกฤตทางการเงินดอลลาร์เงินดอลลาร์เราเนี่ย เออแบงก์ก็เริ่มมีปัญหาสั่นคลอนนะนะมันมาช่วงระหว่างเนี่ย เพราะฉะนั้นบริษัทไหนที่สามารถลากตัวเองขึ้นไปเติบโตถึงปีเจ็ดสองได้ผมชูนิ้วให้เลยเออแต่ก็ยากนะ แต่ตอนนี้จะเริ่มไม่เป็นไปถึงเจ็ดสองมันเริ่มปีหกหกจะเริ่มเป็น S curve ตัวเล็กๆแล้วมันจะประคองตัวมันแล้วจะดันขึ้นยังไงอันนี้แหละพิสูจน์ฝีมือของเจ้าของแบรนด์ ซี อี โอ ว่าจะฝ่าวิกฤตช่วงนี้ได้ไหมมันโอ้โหบอกว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของ ใหม่ก็ได้ S curve มันอาจไม่ต้องใช้สิบปีอาจจะเหลือแค่ห้าปีเออนะห้าปีแล้วก็ S แล้วก็มีการทำ new S curve ใหม่ สร้าง new ขึ้นมาใหม่ บริษัทไหนแล้วแต่ถ้าผ่านช่วงนี้ได้แล้วไปสร้าง new ขึ้นใหม่นะ new ค่า new S curve คือมันจะมีการทรงตัวอย่างเงี้ย อาจจะทรงตัวไปประมาณสองปีหกหก หกเจ็ด และไปขึ้นตอนปีหกไปทีอีกรอบหนึ่งก็ได้เขาเรียก S curve อยู่ในอยู่ในแบบใหม่เนี่ย นั้นทุกท่านต้องไปดูกลับไปดูแบรนด์ของท่านด้วยนะว่ายอดขายในแต่ละเดือนแต่ละเดือนตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษา ว้าวเป็นยังไง มันซะบ่งบอกชี้ว่าว่าแบรนด์ที่ท่านถืออยู่แข็งแกร่งไหม <laughs> จะเรียกฝากเนื้อฝากตัวฝากชีวิตไว้ สำคัญนะท่านที่ ทำธุรกิจออนไลน์เนาะ เอาใจช่วยท่านแต่ท่านที่มาศึกษาเรื่องของตลาดทุนตลาดหุ้น ก็มารับความรู้ผมไปเนาะเพราะว่าผมจะดูเป็นภาพใหญ่ทั้งทั้ง ทั้งบริษัทใหญ่ที่ที่เขามี market cap ระดับหนึ่ง หนึ่งล้านล้านบาทอะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เอาว่าผมดูตั้งแต่ สี่พัน ล้านขึ้นไปเนาะ สี่พัน ล้านถึง ระดับหนึ่งล้านล้านบาทอยู่มาแคปเนี่ยเอามาดูให้ครับว่ากลุ่มเล็กกลุ่มกลางกลุ่มใหญ่ มีการเคลื่อนไหวไงอ่าภาษาที่อยู่ในตลาดทรัพย์ท่านนั่นนะท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางนะ ไปถึงที่ทำงานด้วยความปลอดภัย ท่านที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจ ขอให้ยอดขายท่านปังๆมีกำไรเยอะๆ รวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีผู้ใจบุญเลย มีแล้วให้ ได้แล้วแบ่งปัน เพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของพลังงานบุญ สำคัญ มันมีมันก็จะพร่องมันเติม